การสั่งสมบุญนี่แหละเป็นมูล นิ่งที่จะดูให้ดี ดูพระเวสสันดรท่านได้ทำบุญ นี่เป็นทุนมาก่อนข้ามโลกหนาวร้อน ถึงสักคาลายกลับชาติอีกทีบุญมี นำมาได้เป็นพัก เขาว่าที่เรากราบไหว้เป็นบุญหรือบาปเราทราบกันหรือไม่พระ ที่เราไหว้กันอยู่ทุกวัน